เป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานด้วย น่าสนใจน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับไฟล้างตาของรุ่งราวีครับจะเจอศอกชักเหมือนเดิมหรือว่าจะกลับมาโชว์ฟอร์มและก็เอาชนะทางด้านของยูเซฟเบอร์คาเนมทะลุเข้าไปชิงถ้วยพระราชทานนะครับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราครับ ชก3นาทีพัก2นาทีครับ19 ปีครับจากตาลสุมอุบลครับเจอกับ25 ปีจากกรุงบรัสเซลส์ราชอาณาจักรเบลเยียม3ยกไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นอาวุธออกได้ออกเลยครับวางแข้งซ้ายไปก่อนครับรุ่งราวี วันนี้เสียแขกถอดมงคลเองครับ สมชายเทศรุ่งเรืองครับเสียแขกแจกทองครับแหมวันนี้ถ้าเกิดรุ่งราวีชนะผ่านเข้าชิงได้นี่ สำคัญตรงที่ว่าได้รับเกียรติยศสูงสุดก็คือถ้วยพระราชทานนะครับและที่สำคัญครับเงิน2 ล้านบาทครับสดๆครับตัดล่างดันล้มครับทางด้านของยูเซฟเบิร์กฮาเนม ยูเซฟนี่บอกว่าต้องการไปเจอสุดสาครนะครับผู้ชนะคู่นี้จะไปเจอคู่ของสุดสาครนะครับ ที่จะเจอกับนักชกจากเนเธอร์แลนด์ครับไมค์ซิมสันครับ ต้องส่งกำลังใจกันเยอะหน่อยครับไม่ใช่งานง่ายของนักชกไทยของเรานะครับแม้ว่าเราจะเป็นชาติต้นตำรับ ฟันศอกไม่ถึงครับ สับล่างครับทางด้านของรุ่งราวี เอาละครับแข้งซ้ายมาคืนด้วยซ้ายครับโอ้โหเสียบขวาเสียบขวาครับยูเซฟฟันศอกซ้ายครับเนี่ยครับลูกนี้ต้องระวังครับ ครั้งที่แล้วนี่รุ่งราวีแพ้นอกยก3นะครับก็เจอศอกเนี่ยครับ ยูเซฟนี่มีความเป็นมวยไทยสูงมากนะครับหมัด หนักต่อยแรงครับศอกคมครับ ต้องบอกว่าศึกษามวยไทยมานานครับแล้วก็รู้จักเมืองไทยคนไทยถึงกันแหละครับเพราะภรรยาเป็นชาวไทย จังหวะลูกนี้ครับ 50-50 กรรมการต้องเตือนครับจังหวะที่คู่ต่อสู้นี่เพลี่ยงพล้ำลงไปแบบนี้ครับ ไม่เป็นไรครับขอกันกินมากกว่านี้ครับ เดินเข้าหาครับรุ่งราวีครับนี่เป็นแชมป์มวยรอบอีซูซุครั้งที่ 25 นะครับ ก่อนที่จะมาต่อย รายการอีซูซุซูเปอร์คัพนี่ไปแพ้เต็งหนึ่งสิทธิ์เจสายรุ้งอย่างสุดมันมาแล้วครับที่นายโรงเรียน นายร้อยพระจุลจอมเกล้า เดินต่อครับรุ่งราวีเดินช้าไม่ได้ครับรุ่งราวีเดินช้าไม่ได้แน่นอนครับเอาวางแข้งซ้ายไป2แข้งครับ แข้งขวาครับของยูเซฟครับรุ่งราวีฟันศอกซ้ายครับ72 กิโลกรัมครึ่งครับ ถนัดแบบไหนต้องงัดมาครับ ต้องเดินเร็วครับรุ่งราวีครับ3ยกมันไม่เยอะแล้วนะครับคุณผู้ชมครับชก3นาทีพัก2นาทีเท่านั้นเอง ฟันศอกซ้ายครับยูเซฟ โอ้โหฟันศอกขวาครับ วางแข้งซ้ายโต้ แข้งขวาครับยูเซฟครับ ไม่แลกซึ่งหน้าครับยูเซฟ โอ้โหเจอแข้งซ้ายของรุ่งราวีครับยูเซฟเนี่ยครับพับนอกครับบริเวณสะโพกด้านขวา หมัด 1-2 ครับ ฟันศอกขวาวางแข้งซ้ายครับเนี่ยครับเอาแข้งซ้ายครับ เดินได้ครับ ภาษามวยเขาบอกบูก็ได้บุญก็ดีหมดยกครับ เสียบครับระฆังหมดยกพอดีครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาสนุกกันต่อ
ร่วมส่งเสริมมวยไทยโดย เครื่องดื่มตราช้าง อีซูซุ
ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับ ยกแรกก็ต้องบอกว่ามึงทีกูทีแล้วครับ นิสัยดีทั้งคู่ครับรับมาแล้วก็ให้คืนตลอดครับก็ยูเซฟนี่ต้องบอกว่าตั้งรับจับทางดีมาก และจังหวะเกี่ยวนะครับแล้วก็ตามน้ำไปหน่อย ลูกนี้นี่ แม่กรรมการต้องเตือนนะครับกรรมการภูกิจพรามประยูนครับ ไม่ง่ายครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดชนะนี่เข้าชิง2ล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ คือต้องบอกว่าถ้าเกิดไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ไทยไฟท์แล้วเนี่ยต่อยมวยกี่ปีครับถึงจะได้เงิน2ล้านครับ ต่อยมวยก็รวยได้ครับไทยไฟท์นายร้อยตำรวจครับยกที่2ครับ รุ่งราวีนี่ เสียแขกบอกให้เดินแล้วนะครับลูกพี่ใหญ่พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ ศอกซ้ายครับยังไงเป็นไงเป็นกันโอ้โหเจอศอกซ้ายเอาบวกหมัดครับนี่แหละครับต้องบวกอย่างนี้ครับเอาละครับแลกกันมันหยดติ๋งติ๋งแล้ว ไอ้เข่าซ้ายกรรมการภูกิจแยกออกมา เดินต่อครับครูแข้งซ้ายสวยครับคือเขาใหญ่ธรรมชาติครับคุณผู้ชมต้องเรียนตรงนี้เลยครับ เอาฟันศอกซ้ายครับขณะที่ยูเซฟครับตีขวาตีซ้ายครับพลิกมาแทงซ้าย ดูครับหลักเหลี่ยมนี่ ถ้าเกิด ไม่ต้องดูหน้าว่าเป็นหน้าตาออกแนวฝรั่งนี่ต้องคิดว่าเป็นคนไทยแน่นอนครับยูเซฟเบิร์ตฮันเนมครับ กรรมการภูกิจแยกออกมาครับ แข้งซ้ายครับยูเซฟมาขวา ฟันศอกซ้ายครับรุ่งราวีครับ โอ้ดูครับ ไม่ง่ายซะแล้วครับรุ่งราวีครับ ต้องคิดในใจแหละครับ2 ล้าน2 ล้านครับ เอาวางขวาครับเจอแข้งซ้ายของรุ่งราวี ต่อยขวาแทงเข่าขวาครับ แข้งซ้ายครับรุ่งราวีครับต้องขยันเตะครับเอาแข้งซ้ายครับอัดเข้าไป มีเหลี่ยมมาช่วยครับยูเซฟครับดูครับแล้วอัดด้วยเข่าขวาครับ แม่ของเขาค่อนข้างจะมีเยอะโอ้ยอะไรครับบวกศอกได้ครับ บวกศอกได้ครับแม่เสียบดังปัก แล้วจะหักเหลี่ยมไม่ได้รุ่งราวีตั้งขาดี กรรมการภูกิจครับแยกออกมาครับไทยไฟนี่ถ้าเกิดจับในแล้วตีไม่ได้นี่กรรมการจะแยกมานะครับเพื่อความสนุกสนาน หมัด1-2ครับแต่หลุดมาแล้วนะครับเสียดายครับตั้งกำแพงขวางไว้ครับ โอ้ฟันศอกซ้ายครับแม่จังหวะเข้ามาแยกครับโอ้โหแม่ลูกนี้กินเปล่าเลยครับลุยต่อครับเอาฟันศอกครับ รุ่งราวีตีเข่าซ้ายครับ เอาหน่อยครับเอาหน่อยครับ2 ล้านไอ้น้อง พี่น้องชาวอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลครับส่งเสียงเชียร์กันหน่อยฟันศอกซ้ายครับเอาเจอศอกขวาคืนมาแข้งซ้ายครับยูเซฟ แม่เมาศอกอยู่เมาศอกอยู่แต่ว่าแม่ไม่เดินครับรุ่งราวี แข้งซ้ายครับเตะได้สวยครับอัดบ่อยๆครับอัดเข้าไปครับ ดูเท่านั้นโอ้โหกับปั้นขวาครับแทงเข่าซ้ายแทงเข่าซ้ายฟันศอกซ้ายครับโอ้โหหนักหนักทั้งนั้นก็แล้วหนักธรรมชาติด้วยครับ ทีบขวาแม่ ดันครับ ดันเข้าเชือกแล้วไม่ตีครับไม่มีจังหวะตีเลยครับ โอ้นี่ครับ แข้งซ้ายครับรุ่งราวีครับยูเซฟเดินเลยครับ แทงเข่าขวาครับ เสียบเข่าซ้ายไปครับฟันศอกขวาครับโอ้โหยืนครับยืนมึนเลยครับทางด้านของรุ่งราวีฟันศอกซ้ายโอ้โหนี่แหละครับ ยูเซฟเบิร์กฮาเนมครับแม่ แจ่มเหลือเกินเอาพักกันก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมา
ร่วมส่งเสริมมวยไทยโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
ดูภาพช้าๆครับยก2ครับโอ้โหเจอศอก2ศอกครับ แม่2ศอกก็เตือนทนแล้วครับเจอกำปั้นซ้ายอีกทีหนึ่งช้าไปเลยครับรุ่งราวีครับ นี่แหละครับคือนักมวยชาวต่างชาตินี่เขาหนักธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วก็ยูเซฟนี่ต้องบอกว่าเป็นมวยครับ เป็นมวยครับมีเรื่องของหลักเหลี่ยมมีเรื่องของความแข็งแรงครับ ไม่ใช่งานง่ายของรุ่งราวีนะครับเอาใจช่วยกันหน่อยครับแฟนมวยครับ ยกที่3ยกสุดท้ายครับ มีพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ยอดมวยรุ่นเล็กอีกคนหนึ่งขึ้นมาเป็นพี่เลี้ยงให้ ขอบคุณครับขอบคุณในด้านของพระท่านสุวัฒน์ลิปตะพันลบครับคุณนพพรวาทินครับประธานบริการจัดการแข่งขันชกมวยไทยโลกไทยไฟท์และพลตำรวจโทศักดาเตชะเกรียงไกรครับผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ไม่ใช่งานง่ายครับ วางขวาไปเจอเขาเกี่ยวครับเจอเขาเกี่ยวดูครับแม่ดูเอาลงจนได้ แข้งซ้ายครับต่อยซ้ายลำตัวครับรุ่งราวีครับมีเท่าไหร่ต้องงัดออกมาครับโอ้โหเจอศอกขวาศอกซ้ายครับฟันศอกขวาแข้งขวาครับรุ่งราวีครับเจอเกี่ยว โชคดีครับได้เชือกไว้ช่วย แข้งซ้ายครับรุ่งราวีครับแข้งซ้ายครับรุ่งราวีครับ เอาหน่อย มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดแล้วครับ2 นาทีเศษๆครับรุ่งราวี ต่อยครับทางด้านของยูเซฟครับ เสียดายครับยกแรกนี้เราไปเดินช้า แข้งขวาเจอแข้งซ้ายของรุ่งราวีแล้วครับ ยกระดับเกมของตัวเองขึ้นมาได้ดีครับทางด้านของรุ่งราวี ยูเซฟขยับครับ ขยับเข้าหาครับมีหมัดมากู่ครับโอ้โหดู อย่างที่ผมเรียนว่าถ้าเกิดหลับตาก็คิดว่าเป็นคนไทยแหละครับ แข้งซ้ายสวยครับรุ่งราวีครับต้องเตะเยอะๆต้องเตะบ่อยๆครับอ้าวแข้งซ้ายมาอีกทีหนึ่งฟันศอกซ้ายครับ อัดด้วยเข่า แข้งซ้ายครับรุ่งราวีเอาละครับตาขวามีปัญหาครับตาขวามีปัญหาครับยูเซฟครับตาขวามีปัญหาครับ มองไม่เห็นนะครับตาขวาตอนนี้หัวเทียนบอดไปหนึ่งดวงครับ รุ่งราวีต้องเดินครับ เป็นยูเซฟเดินครับเจอแข้งซ้ายแทงเข่าขวาครับยูเซฟ ฟันศอกซ้ายครับรุ่งราวีเอาเจอศอกซ้ายโอ้โหศอกซ้ายศอกขวาครับ โอ้ฟันศอกขวาครับโอ้ชุดใหญ่ครับชุดใหญ่ครับชุดใหญ่ครับของฝากจากบราซิลครับเอาบวกศอกซ้ายคือตีเข่าซ้ายครับ โอ้โห โอ้โหไป สมาธิหลุดครับ โอ้รุ่งราวีเอาแข้งขวาหลุดอีกเจอศอกแทงเข่าขวาแทงเข่าขวา ฟันศอกครับรุ่งราวี ยูเซฟดึงมาครับดึงมาแล้วดันฟันศอกขวาครับ โอ้กรรมการภูกิจนี่เหนื่อยเลยครับตัดสินมวยคู่นี้ ต้องชาร์จให้ทันนะ แข้งซ้ายครับรุ่งราวีครับเจอแข้งขวาแทงเข่าขวาแทงเข่าขวาครับแทงขวามาแทงซ้ายครับโอ้โห ดูครับ โอ้แข้งซ้ายนี่ครับรุ่งราวีต้องเตะเยอะๆครับ ถ้าเกิดชนะมันต้องชนะชัดเจนไปเลยครับ ยูเซฟรัตไม่ตีครับกรรมการแยก แข้งซ้ายครับ กำปั้นซ้ายครับหมดยกที่3ครับคุณผู้ชม อยู่ที่ กรรมการ3ท่านแล้วนะครับ ถาวรเอียนอุบลอรุณกุลยุทธชาติและก็กรรมการสมเกียรติพึ่งแดงครับ ทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถทั้งคู่นะครับนี่ครับสมชายเพชรรุ่งเรืองนะครับเข้ามาสร้างสีสันให้กับวงการหมัดมวยยุคนี้พศนี้อย่างแท้จริงครับ แจกทองไม่ว่าจะเป็นนักมวยในสังกัดหรือนักมวยนอกสังกัดครับ และจังหวะครับเขาตัดยกลงจนได้ฮะ ยูเซฟเบิร์กฮาเนมครับจากบรัสเซลครับและก็ช่วงนี้ต้องบอกว่าของฝากจากเบลเยียมครับ โอ้โห ใช้ศอกดีมากครับปกตินักมวยชาวต่างชาตินี่จะกลัวศอกนะครับ นี่ครับเขากลัวอะไรเขาไปฝึกฝนอย่างนั้นจนช่ำชองนะต้องชื่นชม เอาละครับเรียนเชิญครับคุณแมทธิว
แล้วมาถึงผลการแข่งขันครับ และผู้ที่เข้ารอบไปรอชิงชนะเลิศ คือ and the winner is Belgium Youssef Boughanem.
พักกันก่อน
ขอเสียงปรบมือให้กับนักมวยทั้งสองคนด้วยครับ สู้กันอย่างดุเดือดเลยทีเดียวครับ ขอบพระคุณรุ่งราวี พีเคแสนชัยมวยเทม และยูเซฟบูเกนมอย่างที่ผมประกาศไกลแล้วนะครับเขาจะเข้าสู่รอบต่อไป